ยจุ่มนี่
เอ อ
ปาด
จุ่มเดียว
จุ่มเดียวเกียง เต็มหม้อโอ้โห เบิ่งนี่เบิ่งเน่ดอกนี่
งามแห้งครับผม
เอ้ยจุ่มบางไงเลย คุณน่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาพี่พีซี่ทุกทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพอกับสาวเล็กเอ้ยนี่ตอนเช้าๆเด้อจ้ะ
แม่นครับผม
มื้อนี้พาขึ้นภูเนาะ
แม่นครับ
สลับกันก็เก็บบักฮกบกเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
มื้อนี้พาขึ้นภูมาเลาะเก็บ เห็ดมาเลาะหาเห็ดก่อแดงจ้ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมีบ่สิหมานบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ย่างไปน้ำเสือระแวงไปน้ำครับผม
มีเห็นจ้ะถากหลายหลายพี่น้องปีอันปีนี้จังได๋หูมีถาก
ถากหลายหลายครับ แม่นครับผม
น้องว่า อืมไปคลิปนี้ก็สิเป็นเช้าของวันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้ะมื้อสันวันดีมื้อรวยรวยรวยเนาะ
แม่นครับผม
ไปขอให้ทุกคนโชคดีโชคหมานเด้อจ้ะมื้อนี้ไปมื้อนี้
ยืนโดนบ่ได้ครับผม
ยืนนนบ่ได้เฮากะ ไปลุยหาเห็ดนำกันจ้ะบรรยากาศเฮา ฝนตกแต่เช้ากำลังเช้าพี่น้อง ไปขึ้นภูมาฮอดนี่ก็มาฮอดภูก็สามโมงสองโมงกว่าๆสามโมง ไปลุยนำกันจ้า มาพอแล้ว
ไปครับผม
สี่จุ่มงามๆจ้ะ
โอ้คืองามแท้ ระวังเด้อ
เฮ้บอกการนั่งจอบเลย
ระแวงไปเบิดครับผม
นี่
อืม
อุ้ย เป็นเงาเลย นี่ นะมันมันมัน
ไปครับผม
พูดอีกดอกนึง
ส่วนอีกจุ่มนึงครับผม
ตาย
อืมครับ
จุ่มนึง
อืมบกบกงัวเพิ่นกินไว้ครับผม
มัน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 จ้ะไป ลุยต่อ
อ่ะเอาอีกดอกหนึงครับผม
โอ้ อืม อะไรบนละดอกนี่ โอ้งามอยู่
มา อีกดอกหนึงครับผม
ไปลงทับ งามเลย อึ๊บ อีกจุ่มหนึ่ง
อืมอีกดอกหนึง
จุ่มงามแท้
อีกจุ่มหนึงครับผม
นี่ โอ้
งามเลย
มื้อนี้บ่ค่อยมีดอกบานใครอยู่
ได้ปะ
ได้เบิ่งดอกนี่ โอ้เอาบ่ได้อ้าย
เพิ่นมีปลวกกิน
บวกกินเพิ่น อืมดอกนี่ มันถูกฝนเนาะโอ้ยเอาไม่ได้
อืม แล้วตะขาเพิ่นนะ
อืม
แต่หวานดีแต่
เดี๋ยวเอาขาเพิ่นก็ได้ เสียดายเนาะ
แม่น
แกงหวานกระดอก ไหน
ครับผม
อือ อืม อันนี้แมงเพิ่นเจาะเนาะ แมงอันดำตัวดำๆอ่ะ
โอ
ส้องดอก
คือสมังงามแต่
โอ
น้องกับอายเพิ่น้
ย เนาะให้ลำหยิบเอ้ย อืมดอกงามค่ะ พุ่นอีกสองจ้ะ
ไปครับผม
นี่ งามเลย นี่อีกจ้ะ
อืม ครับผม ไปเรื่อย
อืม
ๆมีอีกบ่ อืม
อีกสองจ้ะ
อืม ระวังเหยียบได้อยู่ข้างหลัง
มีอยู่นะ
นี่ข้างหลังเพิ่นนี่นี่
อืม โอ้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 
ใบไม้ก็หลายครับผม
แม่นจ้ะ ไปหาแล้วเฮากันย่างต่อเนาะจ้ะ เป็นอีกหมองนึง ย่างหาไปเรื่อยๆเด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่นออกเป็นโฮมเนาะ น้องก็อยู่ข้างบนทั้งพูนสะเล็กอะย่างลงทางล่าง ย่างไปนำเบิ่งทากไปนำ <laughs> เสียวๆ ไป นะเฮาไปอีกคู่หนึ่งจ้า
มา เฮ้ยพอแล้ว
สิฮอด มีจุ่มหน่อย
อืม เฮ้ย
พอแล้วพอแล้ว
จุดมัน
โอ้ย เบิ่นว่าสั่น
ลืมหก
หมื่นหก อย่างงาม พุ่นอีก
บ้านนึงนะ
นี่
อืม
จุ่มหน่อย จุ่มนี้
จุ่มนี่น้อย
มาหน่อยเด้อค่ะ อืม
โอ้ นี่ ปีนเออครับผม ใส่อีกบ่อีกจุ่มหนึ่งอยู่แถวนี้ตัว ใส่อีกจุ่มหนึ่ง
ไม่ใส่เลย มันใหม่ขึ้นบังนี่
นี่ดู ย่างกับมันโรยคุยขวางครับ
เป็นหินเนาะ
มา
โอ้
โอ้
นี่
ครับผม
สาม เนี่ยกันเลย นี่ดอกนึง
อืม เอาข้างหลังกระตาก่อนบ่ นั่น ปีทั้งที
อืมขาตันๆเลย
ผมลงไปล้าง
ดอกจุ่มก่อน ดอกบาน อืม
อืม
มา
อืม
มาเลย
เออ
เบิ่งเน่ดอกนี่
งามแห้งครับผม
เฮ้ยจุ่มบางไงเลย พุ่นน่ะ
อืม
พุ่นอีกสองจ้ะ
สุดยอด ไปเลยครับผม
สองบาน สองบานงาม ดอกนึงจ้ะ อืม เออ ยังจึงคืนเลย ไป ปีนขึ้นไปเอา โอ้ยปีนบ่ไหว
อืม
มีดอกเดียวบ่
นี่ดอกน้อยเพิ่นก็มีเด้นี่
ไห
นี่ดอกน้อยเพิ่น
เก็บ พุ่นเด้พุ่นเด้เอาได้บ่พูนพูนพูน
เพิ่นเด้เพิ่นเด้โอ้
แมน ไปเบิ่ง เศร้าดอย ไปกับตาคือ เอาได้บ่
มันเฒ่า
เท่านะ
แต่ว่าทำแม่นเลย
เนี่ยไต่ท้องขาวอยู่เลยล่ะ น่ะ
มันเปื่อยแล้ว
เปื่อยแล้วบ่เปื่อยแล้วบ่เอา
นี่ได้ดอกนี่ได้ดอกนี่
เอาลงมา โอ้โหยางงามเลย พูดนะ เอา ลงมา
เดี๋ยวหาบางอีกก่อน เฮ้ยบ่ได้มาหนีบ่นิดหน่อย เอาไปใส่
มีจักจูม จ้าเก็บลงมาเลย อ่ะอายเฮาลงมาแล้ว ในจักดอกมาลุ้นกัน
สี่ จูม
จูม
เอ้ย
จูมงามๆจูมใหญ่เนาะ
ยังยิ้มอยู่ นี่ครับผม
มา เออไต่ขอบหน้าผาเด้อจ้ะพี่น้อง เอาตัดขาเนี่ย ตัดขายังนี่
ย่างตีถอนมาเลย
ถอดมาเลย
นี่เอา โอ้ยจุ่มนี่ไหม
โอ้ยจูมไหม ใหญ่เนาะ งามแฮง
นี่ครับผม คักคัก นี่ที่นี่ที่เห็นดอกเน่าคน
อืม
ดอกนั้น
อีกจุ่มหนึ่ง โอ้ย
นี่ก็ห่มเพิ่นได้
งามแฮง แม่นอันนี้ก็ห่มเพิ่นแต่ว่าบ่มี พุ่นนะเฮายางไต่ผาเด้อจ้ะ ยางไต่ขอบๆไปเนาะ โอ้ยยางสูงบรรยากาศดีดีพี่น้อง ไป นี่จักสูงจักบ่สูงเลยพี่น้องพุ่น ปลายเพิ่นอยู่ทั้งพุ่น ปลากระแปนปิดตะเก็บอยู่ ถ้ามีเห็ด เห็ดหลายๆก็เก็บมวนจ้ะเพิ่นบ่หกเนาะ บ่หกคือปลาบ้านเฮาจ้ะ โอ้โหสั้นทีหลีน้องอยู่ทางปลายพูนเด้อ
มันส่วนขึ้นอยู่เด้
สลิกอยู่ทางกลาง
มันส่วนขึ้นอยู่ครับ
พุ่นทางล่างสุด
เห็นบ่ไหวอ่ะ
ดอกบานเปิงเคืองอีกแล้ว
นี่
บ่ได้มามือเดียว
มามันนี่คือเมื่อยกว่ามันนั่น
เนาะ
แม่นครับผม
คือจังสี
สีไม่เมื่อยบาด
อู้ดอกนี้เอาได้บ่
ถ้าบ่ได้ก็บ่ได้
เอาบ่ได้ดอกอ้ายใต้ท้องเพิ่นอยากสิแหลแน่ล่ะ อยากเห็นกันอุ้ยจุ่มนี่
อื อ
พาด
จุ่มเดียว
จุ่มเดียวเสียง เต็มหม้อโอ้โห มันนี่ โอ้ยเสียดาย
พันไงเนาะ
อันไง ดูนะ อืม นี่จุ่มเดียวเองห่มนี่
อีกดอกนึงครับผม ไปครับผมทีนี้จะเสียงเอ็ดครับผม
คนหนึ่งอยู่ล่างคนหนึ่งอยู่บน
เมียนครับ โอ้ย อืม
ข้างบนอยู่ข้างล่าง
งามจังสิพวก นางมาหาอยู่
หายเมื่อยเลยนะ
แม่น
ขาใหญ่แฮะ พ่นดอกนึง นี่
โอ้ย ใส่ คือเนี่ยเป็นโอ้ยคือ ตาดีแท้
หัวหย่นพร้อม
แม่น
อืมแต่จุ่มใหญ่ๆนะ เฮ็ดช่วง เขา หน้าหนาวเหรอ
แม่นครับผม
อยู่ทางนี้หนาวหนาวพี่น้อง อยู่บ้านเฮาผัดบ่หนาว
อากาศดีแห้งครับผม
ทางนี้อากาศ หนาว
บรรยากาศสุดยอดเลยครับ
อาบน้ำกระเทิงยากมันเย็น
ครับผม นี่ดิ
หมาใหญ่ๆ
ตะพันเนี่ย
เดี๋ยวว่า พันนี้พันใหญ่พันหัวหย่น
นี่ พันหัวยนต์
อุ้ยไต่ทองขาวขนาดเลย
ไปเรื่อยๆครับผม
อืม พุ่นอีกป้า
มันดีกว่า แม่นปะ
โอ้ย
โอ้ยแม่น
เตะ เตะใบไม้ดีนะบ่ถือเพิ่นแหม
แม่นครับผม
โอ้ย เตะใบไม้บางหัน โอ้ยอย่างงาม
งามคักเนาะท่าน ไปปีนขึ้นไปหาเบิ่งครับผม
โอ้ย
อุ้ย เปิดออกดู อู้
ป้า
ย
ใหญ่แห้งพี่น้อง โอ้ยอย่างงามเลย อืม มื้อนี้ งามแห้ง อือ
สุดยอดเลยครับผม
ดอกใหญ่ อีกจุ่ม
อีกสองดอกครับผม อืออยู่ใต้ปีนขึ้นไปข้างบนครับ
<laughs> ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่ล่ะ
แม่นครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ โอ้ยพี่จังเอาออกมาได้โอ้ยหักมุนอุยปุย โอ้ค่ะ ค่าหิน นี่
ตัวนั้นว่าได้เนาะ ได้ปะ
นี่บ่ได้
ตัวนี้ได้ปะ
ได้จ้า ขายังแน่นอยู่เลย อืม
พุ่นดอกนึง
ตัวนี้อะไรมากมันวะ
แม่นตัว
อะไรมาสองดอก ดอกนึง มันมัน เออนั่น
กำลังสอกเลย
กำลังงามเลย อืมดอกหน่อยรุดนะมันนะ ดอกนี้ออกขาวชมพู อืม ดอกนี้
โอ้ ดีครับผม
สีสูงนะ อืมตัวนี้เนาะ
โอ้เน่า
มาพี่น้องเดี๋ยวสาวเล็กขออนุญาต ย้ายเห็ดมาใส่กระทอก่อนเด้อจักหน่อยเพราะเพิ่นบ่เต็มแห้งเนาะ
ใส่กระท่อกันนะครับผม แม่นครับ
เดี๋ยวเฮาก็สิหาอีกจักคราวก็สิ
ออกเมื่อครับผม
พา ลงเมื่อจ้ะเพราะว่าเพิ่นก็สิหมดหม่องแล้วเนาะ
เพิ่นสิสุดแล้วครับ
สิสุดหม่องหาละจ้ะ ก็สิหาไปเรื่อยๆเมื่อสิหาอ้อมลงไปรถมัน สิเก็บออกก่อน แบ่งใส่กระทอจักหน่อย ดอกใหญ่ๆเพิ่น
แม่นก็เสียดอกบานไปไว้พุ่นครับผม
แม่นจ้ะเดี๋ยวเพิ่นสิมุนง่ายเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ย ดอกกำลังงามมื้อนี้ดอกงามแฮง
บาไว้จังมือบาไว้มือนึงเนาะ
แม่นจ้ะบาไว้มือหนึ่ง ไปเดี๋ยวเก็บใส่ก่อนจักหน่อย หาต่อนี่สอง สองดอกงามๆ
เปิดดอกคือหอมคือเห็ดปวก
นะ สองดอกอุ้ยขา
ขายาวเนาะ
สีชมพู สีชมพูอ่องตองเลย โอ้ย
เอาเนาะ
แม่ง
อีกจุ่มหนึ่งครับผม
ดอกนี่ โอ้โหขา
ครับผม คุณอีกดอกนึงครับผม
อืมจุ่มนี่ยางงาม อืมอืมอืม ดอกนี้
อืมครับดอกนึง
โอ้ยเบิ่งแหน่ดอกเพิ่น นี่สเล็กเก็บได้ดอกนึง ขาบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ
ตัวดอก
หืม ดอกนี้เอาบ่ได้เด้ อือ เท่า ได้สองดอก เอาให้ละมีด มีดบ่เห็น ให้ละมีดมีอยู่กับอ้ายเนาะ นี่
นี่ครับผม
อู้ยจุ่มบักใหญ่เลย
ตัวนี้เอาได้ปะ
นี่ ตัวนี้ เอาได้อยู่ตัวนี้ แต่ว่าไม่เอา <laughs> ไปหอดเฮือนเพื่อสิมุน
แม่นครับผม
มาจ้ะพี่น้องสาวเล็กก็ไอ้นี่ได้ออกจากป่าแล้วเด้อจ้ะมาสรุปผลงานของเฮาพาบักบกอยู่ข้างทางย่างออกมา แล้วก็เลย มาเลาะเบิ่งบักบกนี่ผลงานของเฮามื้อนี้นี่ดอกบานเด้อจ้ะพี่น้องนี่ดอกจูมได้พูนกระตาจ้ะมื้อนี้ดอกจูมได้หลาย ได้หลายแฮง ได้หลายกว่ารอบที่แล้วเนาะ งามแฮงเบิ่งแดงจึงคืงอยู่ อุ้ย เอาจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวเล็กใกล้นี้ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์ให้สาวเล็กนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปผุนน้องน้องก็ได้สองกระตา
สวัสดีครับ
สองบ่าว เบิ่งเนี่ยอุ้ยสุดยอดเลยงามแฮงเนาะมื้อนี้เนาะ เบิ่งเนี่ยตัวนี้จูม แต่จูมใหญ่ๆงามๆ
แม่นครับผม
หมานน้องสองกระตาสาวเล็กกับกระตากูกลัว ไปกลับบ้านกันจ้า
อือนี่แน่